อันนี้ครับผม
นี่แหละค่ะเฮือนครัวของยาย
จ้ะ
หม่องยายอยู่ ยายก็อยู่แบบนี้แหละ อยู่คนเดียว ยายนึ่งข้าวหม่องใดยาย
ได้
หม่องใดนึ่งข้าว
เออ
หม่องใดยาย
ห้องครัว ห้องครัวอยู่ไหน
หม่องดังไฟนะ
ดังไฟ
เออ หม่องใด
นี่
นี่ ไหมนี่
นี่ครับผม
ดังใส่เตานี่บ่ หรือดังในกะโหลนั่น หม่องทำครัว
เอฟซีทุกคนนะครับ ทุกท่าน เวลายายนึ่งข้าวหุงข้าวอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่ายายซิมีแรงบ่น้อ ดูสิ ฟืนเนี่ยคำยายมาก <laughs> สีครับ
แม่ไปตัดให้
จ้างเพื่อน
อ๋อ จ้างเขา
โอเค